สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่อง เจ เอ็น เอ Channel USA นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ อันสำบายดีกันบ่คะก็ก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ อันก็เฮ็ดคลิปรอบที่แปดแล้วพี่น้องลูกเสียงดังเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เฮ็ดลบเฮ็ดลบนะจ๊ะเนาะ หน้าบ้านข่อยหิมะมันยังหนาอยู่ซ้ำนี่อยู่เลยพี่น้อง อ่า ตอนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตกลงมากับมาเจอกับหิมะเนาะ มันกลายเป็น Slurpee ไปแล้ว <laughs> หน้าบ้านก็มันเป็น Slurpee ไปแล้วพี่น้อง อันหิมะกับฝนมาพ้อกันนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้จะมีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง มันเป็นอ่า เรื่องมาหลายปีมาแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อันจะมาเล่าสู่ฟังเนาะ อันย้อมผมเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องแต่บ่ได้เฮ็ดคลิป หม้องทำงานสามีข่อยนะจ้ะพี่น้องอ่าเพิ่นสิรู้จักกันกับคนอยู่ในหั้นล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้รู้จักแบบสนิทนะจ้ะแค่ว่าเดินผ่านกันไปผ่านกันมาก็รู้จักกันส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นคนอายุห้าสิบสี่ปี แต่ว่าเลาเป็นคนดูดีมากเด้พี่น้องดูดีแบบหุ่นเหินแบบหน้าที่การงานแบบว่า อ่า คือว่า perfect ซุอย่างน่ะพี่น้องแบบเขาเจ้าดูดีมากเลย บัดทีนี้อ่าเลาเฮ็ดงานอยู่โบสถ์พี่น้องข่อยก็บ่รู้ว่าคนที่อ่านพระคัมภีร์พระวรสารอิหยังน่ะที่รองจากบาทหลวงลงมาน่ะเขาเจ้าเอิ้นอิหยังข้อยก็บ่รู้เนาะข้อยก็หลงแล้ว นั่นล่ะเลาเฮ็ดงานอยู่โบสถ์ เมื่อข้อยแต่งงานเลาก็สิมาเป็นอ่านอ่านหนังสือเขาเอิ้นอ่านอิหยังวะ ข้อยก็บ่รู้ข้อยก็ลืมละแล้วบัดทีเลาก็มาเป็นพยานเป็นหยังมาเซ็นให้ข้อยนะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โบสถ์ไงค่ะก็เลยเชิญเพิ่นมา แต่ว่าเพิ่นมีเมียแล้วเดะพี่น้องเพิ่นมีเมียเมียเพิ่นเป็นคนอ่าเวียดนาม อ่าเมียเพิ่นก็เฒ่าคือกันกับเพิ่นนั่นล่ะ ข้อยแต่งงานเดือนพฤศจิกา แล้วบัดทีนี้อ่าหมู่สามีเนี่ยก็ แต่งเดือนธันวาเนาะก็เนาะก็เลยเชิญเพิ่นมาอีกรอบหนึ่งเชิญเพิ่นมา ก็คือจั่งมาคือจั่งงานข้อยนั่นล่ะ อ่า บัดทีนี้เพิ่นก็เลยบอกผัวข้อยว่าเพิ่นน่ะเลิกกับเมียเพิ่นแล้วว่าซั้น ผัวข้อยก็เลยว่าโอ๊ยเสียใจนำเด้อว่าซั้น ผัวข้อยก็เลยเว้าเล่นเล่นว่า อั่นเธอสนใจอั่นผู้สาวไทยบ่จั่งซี้นะ เลาก็เลยว่าสนใจ อั่นมีโทรมีสายเข้าจ้ะ อั่นสนใจเพิ่นว่า บัดทีนี้ อั่น อั่น เพิ่นก็เลยบอก ผัวข้อยก็เลยถามข้อยว่า อั่น เธอมีหมู่บ่ อั่น แนะนำให้ อั่น ให้เลาแหน่จั่งซี้นะ ข้อยก็ว่ามีอยู่ เดี๋ยวสิส่งรูปให้เบิ่งเด้อว่าเธอสนใจบ่จั่งซี้นะ ก็เลยส่งรูปไปให้เลาเบิ่ง เลาก็เลยว่าเลาชอบ เลามักหั้นนะพ่อใหญ่นั่น เลาก็เลยให้ ก็เลยไปคุยกันกับหมู่นั่นล่ะ หมู่ถึงส่งรูปมาให้ ก็บอกหมู่แล้วว่าบ่รู้จักนิสัยเด้อ คือว่าแค่รู้จักกันหม้องทำงาน คือย่างผ่านไปผ่านมารู้จักกันส่ำนั้น บ่ได้รู้จักกันลึกซึ้งว่าจั่งใด แต่ว่าโดยรวมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นคนดีพี่น้อง เพราะว่าเลาแบบเป็นผู้ใหญ่นะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดงานอยู่โบสถ์เนาะ ต้องมีจิตใจที่ดีมากมาก คนที่เข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าวานี่พี่น้อง ก็คือว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าแบบดีอีหลีจั่งสิ สิไปอยู่ในโบสถ์ในวาได้จั่งซี้นะ เออ เพิ่นก็คุยกันเนาะ คุยกัน บัดนี้เวลาบ่ตรงกันเดะ ไทยกับ กับอเมริกาเวลาบ่ตรงกัน อ่า เวลาทางนี้โทรไปทางนั้นนอน เวลาทางนั้นนอน ทางนี้ก็ตื่นเนาะจ้ะ มันเป็นแนวนี้นะ เพิ่นสิมักโทรไปประมาณตีสามตีสี่เป็นช่วงที่ว่าหมู่นอนเนาะ หมู่มันก็บ่อยากคุยเนาะ เพราะว่ามันนอนมันดึกนะ แต่ทางนี้ก็แบบ แบบว่าเขาบ่อยากคุยนำจั่งซี้นะ รู้สึกว่าหมู่ก็บอกว่าบ่แม่นบ่อยากคุย แต่ว่าเวลาน่ะมัน มันเป็น มันบ่ตรงกันน่ะแหม ก็มีปัญหาคุยกันอยู่จั่งซี้ตลอด บัดทีนี้เลาก็โทรกลางวันนำ กลางวันก็รับบ่ได้อีก เพราะว่าทำงาน บัดทีนี้ก็เลยแบบ แต่ว่าเพื่อนน่ะเป็นคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้เก่งมาก ก็คุยกันแบบนี้แบบว่า ทางผู้ชายก็แบบว่าตื้อนะพี่น้อง ตื้อคักตื้อแน่ ตื้อประมาณจั่งใดฉันก็สิคุย จั่งใดฉันก็สิคุยจั่งซี้นะพี่น้อง เออ ก็เลยเกิดอาการแบบผู้หญิงรู้สึกว่าเริ่มบ่มักแหมพี่น้อง แบบผู้ชายตื้อเกิน บัดนี้ผู้ชายก็จะออกในแนวแบบว่า ฉันขอเบิ่งตรงนั้นเธอแหน่ ฉันขอเบิ่งนมเธอแหน่ อั่น เธอ เธอเปิดเสื้อผ้าให้ฉันเบิ่งแหน่ ฉันอยากเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง มาขอเบิ่งจั่งซั้น เพื่อนก็เลยปฏิเสธไป เลาก็เลยว่า อ่า เป็นหยังเลาคือขอ เลาคือเบิ่งบ่ได้จั่งซี้นะ หมู่ก็ให้เหตุผลแบบต่างต่างนานาไปเนาะ อ่า เราก็มีความอายเนาะ เราเป็นคนไทย เราบ่แม่นคนแบบจัดจ้าน เราบ่แม่นคนแบบกาฬโลกถึงขนาดว่าสิเปิดให้คนเบิ่งเนาะ เพิ่นเลยว่า ผู้ชายว่า ผู้หญิงอยู่นี่น่ะ เขาเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เลาว่า การที่จะเบิ่งอิหยังของกันและกันแบบเป็นเรื่องธรรมดา เลาว่า เป็นหยังเธอคือให้ฉันเบิ่งบ่ได้จั่งซี้นะ เพื่อนก็ปฏิเสธไปนู่นนี่นั่นแบบ เลาก็ส่งของเลาไปให้หมู่เบิ่ง แก้ผ้านู่นนี่นั่นเนาะ หมู่ก็เริ่มบ่พอใจ รู้สึกว่ามาในแนวทรงลามกนะพี่น้อง บัดทีนี้หมู่ก็เลยบ่อยากคุยเนาะ แล้วก็โทรมาตื้อสิเบิ่งตั้งแต่ของของผู้หญิงอะแหมพี่น้อง แบบจั่งใดก็สิเบิ่งให้ได้อยากเบิ่งอยากเห็นจั่งซั้นนะ บัดทีนี้เพิ่นก็หมู่ก็ปฏิเสธตลอดนะพี่น้อง เลาก็เลยผู้ชายก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบอาจจะบ่คุยต่อนะเพราะว่าผู้หญิงบ่ให้เบิ่งหั้นนะพี่น้อง เออเฮ็ดงานอยู่วัดพี่น้องไผสิไปคิดว่าจะเป็นคนลามกจกกระเปดขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย อั่นก็เลยเลิกติดต่อกันนะ ข้อยมารู้ทีหลังพี่น้อง เพื่อนเพิ่นเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านั้นข้อยก็บ่รู้ดอกว่าเป็นจั่งใดเนาะ อืม บัดทีนี้อ่าเลาเลาย่างสวนทางกับผัวข้อยน่ะ เลาก็เลยเว้าให้ผัวข้อยฟังว่าเลาเลิกคุยกับหมู่ข้อยแล้วจั่งซี้นะ ตอนนี้เลากำลังคุยกับสาวฟิลิปปินส์อยู่จั่งซี้นะ ผัวข้อยก็เลยว่าอ๋อบ่เป็นหยังก็เอาแล้วแต่เธอจั่งซี้นะ เพราะว่าอั่นคนนี้น่ะเขาบริสุทธิ์ เขาแบบเขาแบบบริสุทธิ์มากเลยจั่งซี้นะฉันก็เลยเลือกเขาเพิ่นว่า ผัวก็เลยว่าเธอรู้ได้จั่งใดว่าเขาบริสุทธิ์ ก็เขาเขาเปิดตรงนั้นให้ฉันเบิ่งเขาส่งรูปมาให้ฉันเบิ่งฉันวิดีโอคอลเบิ่งกันตลอดจั่งซี้นะ <laughs> ผัวข้อยก็เลยตกใจพี่น้องผัวข้อยก็เลยมาถามข้อยก็เลยเว้าให้เลาฟังผัวข้อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่น่าเชื่อเนาะว่าจะแบบเป็นคนประประเภทจั่งซี้นะ อ่า อั่นคนฟิลิปปินส์มันอั่นเขาเอิ้นว่าหยังมันกล้าเนาะพี่น้องเนาะกล้าแบบกล้าเปิดเผยกล้าแบบว่ากล้าโชว์แหมพี่น้องโดยก็บ่รู้ว่าจั่งใดเห็นมันเดินเรื่องเอาเขามาอยู่เดะล่ะเห็นเดินเรื่องเอามาอยู่นี่อยู่ตั้งแต่หั้นมาผัวข้อยก็บ่เจอเลาอีกเลยพี่น้องบ่เคยเจอกันอีกเลยกับเลาหั้นนะก็เลยบ่รู้ว่าอีน้องคนนั้นมันเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้เนาะมันมาหั้นนะถ้าแม่นมันมาหั้นนะคนฟิลิปปินส์อายุสิบเก้าปีนี่ล่ะพี่น้องขนาดคนรู้จักกันเดะพี่น้องแบบว่าขะญ้อนคนที่เพิ่นเล่นแชตน่ะพี่น้องที่ว่าลูกเสียงดังพี่น้องเล่นแชตเนาะเจอพวกโรคจิตที่ว่าขอเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิมาแนวทรงกันกับพ่อใหญ่อันนี้ล่ะและเป็นคนแบบภูมิฐานเด้อพี่น้องดูดีแบบก็คือว่าเบิ่งทรงเบิ่งแนวทางเบิ่งท่าทางเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นน่ะพี่น้องบ่บ่แม่นคนแนวนั้นน่ะพี่น้องเออข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่าข้อยบ่บ่อั่นติดต่อให้ผู้ใดแล้วแบบว่าอ่าผิดพลาดมาหลายหลายครั้งแล้วกับการที่ว่าแบบเรื่องจั่งซี้นะพี่น้องแบบก็นั่นล่ะจ้ะก็เลยมาเล่าสู่ฟังอั่นคนที่เล่นแชตเล่นหยังก็เบิ่งดีก็คือว่าล่ะเนาะอาจจะเจอจั่งซี้ขนาดคนที่ข้อยรู้จักก็ยังเป็นพี่น้อง แต่ข่อยก็เลยว่าเอามาเล่าสู่ฟังนะค่ะสำหรับคนที่เล่นแชทเล่นหยังอาจจะเจอพวกจั่งซี้เนาะ อั่น รู้หน้าบ่รู้ใจคือว่าล่ะ มันบ่ได้บ่งบอกหน้าที่การงานหรือว่าเข้าวัดเข้าวาเลยพี่น้อง มันรู้สึกว่า อั่น อ่า ผิดหวังกับสิ่งที่ข้อย ข้อยคิดว่าดีแล้วมันบ่ดีนะพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็บ่ได้เสียใจอิหยังดอกค่ะ เพิ่นดีใจซะอีกที่ว่าพ่อใหญ่นี่ออกจากเลาไปจั่งซี้นะ ถึงคุยต่อเลาก็รู้สึกว่าบ่มักเนาะ เพราะว่าเลาผู้ชายตื้อหลายนะพี่น้อง ตื้ออยากคุยอยากได้นำ บอกเขาได้ได้ว่าเธอมาฮอดนะ ฉันจะซื้อบ้าน ฉันจะซื้อรถให้เธอขับจั่งซี้นะ ฉันกำลังเบิ่งบ้านจั่งซี้แบบบอกหมู่เบิดนะ เผอิญหมู่บ่ได้ออนซอนบ่ได้บ่ได้สนใจเรื่องที่ว่า อ่า ที่ว่ามันจะยื่นให้นะ แล้วมันบอกว่ามันจะรับเลี้ยงเพื่อน มันจะให้เดือนละสามหมื่นจั่งซี้นะ เพื่อนก็บ่ได้สนใจนำพี่น้อง เพราะว่ามันลามกจกกระเปดนะ หมู่มันก็เลยบ่ได้สนใจตรงนั้นเนาะ เขาบ่ได้แบบตาตีตาล้านว่า อ่า แบบมันขายฝันให้เราแหมพี่น้อง เออ แบบเฮ็ดอยากให้เราโชว์ให้มันเบิ่ง มันก็สิเว้าเพื่ออยากให้เราโชว์ให้มันเบิ่ง เพื่อมันอยากเห็นของเราจั่งซี้นะ มันอาจจะบ่เอาเราก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อั่น ตอนนี้ข้อยก็บ่รู้ว่าอีเด็กน้อยคนนั้นมันเป็นจั่งใดเนาะ อั่น อีฟิลิปปินส์น่ะเนาะ เรื่องนี้ก็ผ่านมาประมาณห้าหกปีแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เอามาเล่าสู่ฟัง อ่า คลิปนี้ก็ คลิปนี้มันก็จะยาวเนาะพี่น้องเนาะ อั่นก็ขออั่นจบขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ลูกก็เสียงดังพี่น้องเอ้ย อั่นเฮ็ดคลิปก็ยาก <laughs> อั่นพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ